สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หกห้า Theater ครับ
ไอ้นี่หน้าคุ้นๆว่ะ
อ้าวมีเสือจากป่าไหนเนี่ยลงมาเนี่ยเนี่ยฮะ
พิธีกรกองห้าครับมาเซอร์กับพลไม่ใช่เสือครับ
โอ้โหเห็นมีหัวเสือนี่ครับ
ก็เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในการรับชม หกห้า Theater ในค่ำคืนนี้นะครับมาเซอร์
โอ้โหครับครับเชิญพิธีกรเสือนะครับดำเนินเรื่องต่อได้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับมาสเตอร์กับพลในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านชมการแสดงของลูกเสือกองห้าทั้งสี่เรื่องสี่รสชาติได้เลยครับ
เฮ้
โอ้โห กรุงเทพทำไมรถมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
รู้เหรอ
แล้วบ้านก็สร้างกันซะใหญ่โตเชียวว่าคุณเอ๋ย
เฮ้ยแม่งเหมือนว่ะ
โอ้โห แล้วดูตึกนั่นสินะ ใหญ่โตเชียวสร้างกี่ปีกว่าจะเสร็จฮะสร้างสูงเฉียดฟ้ามีกี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่
มันชี้ใครวะ เออเออ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ผมมันนับตึกเว้ย
สิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มันนับตึก เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยนับตึก
น่าจะพรุ่งนี้นะครับ
ลุงลุง
มา
ทำอะไรอ่ะ
ยืนนับตึก
ฮะยืนนับตึก
เอ้า โอ้อะไร
มายืนนับตึกได้ยังไงเนี่ย
ทำไมเล่า
รู้ไหมยืนนับตึกในกรุงเทพมาเสียตังค์
เฮ้ยจะบ้าเหรอแค่นับตึกแค่นี้จะมาเสียตังค์ได้ไง
ก็ตึกเขาสร้างแต่ราคาเท่าไหร่ลุงไปยืนนับฟรีๆงี้ได้ยังไงเนี่ย
หน้ามันเหมือนเว้ย
เอ็งปัญญาอ่อนไรหนูไม่เกี่ยวหรอกนับตึกแค่นี้
หวังดียังไม่เชื่อจะไปแจ้ง
เรา
เฮ้ยเดี๋ยว
ตำรวจ
ถือหน้าได้
จริงหรือเปล่า
ก็จริงนะสิ
เอา
นับตึกมันเสียตังค์แล้วลุงนับไปกี่ชั้นนั่นน่ะ
เออลุงนับไปสิบชั้น
สิบชั้นเขาคิดชั้นละสิบบาท
สิบบาท
สิบชั้นก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เออ
เอาเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปบอกใครเขานะเออ ไอเนี่ยมันโง่จริงๆฉันนับไปทั้งสี่สิบชั้น
มึงโง่
ไม่รู้
โอ้แล้วนี่ลุงมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสุพรรณ
มาจากสุพรรณเอามาทำอะไรในกรุงเทพครับ
เออ ก็มาหาอะไรดูนิดหน่อยในกรุงเทพ
อ๋อเปิดหูเปิดตา
อ่ะฮะ
โอ้ยอย่างนั้นทางนี้ครับ
อะไร
ลุงมานี่มานี่นี่ไงครับถ้าอยากดูอะไรแล้วก็ตรงนี้คือโรงละครบอร์ดเวย์ครับ
ทั้งนั้น เฮ้ยบอดเวย์หรือเพิงร้านขายก๋วยเตี๋ยว
บอร์ดเวย์อยากดูหรือเปล่าล่ะ
เอาอยากดู
เชิญนั่งเลยครับ
เอาเอาสิ
อ่าละครบอร์ดเวย์ของเราวันนี้สนุกสนานมากมายเลยครับ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงครับ
เฮ้ย
มาชมภาพยนตร์ของเราเรื่องแรกครับในเรื่องพี่มากพระโขนง
โอ้โห พี่
โอ้ น้องชา เมื่อกี้รีบจริงนะครับ
มันแล้วมั้งครับ
พี่มากแม่งเมาแน่ว่ะ ครับเออเออ ชื่อเออ
ฮะ
แอบทำไม
ฮะให้ดูลุงมาเต้นทำไมเนี่ย ไม่ใช่แดนเซอร์
ผู้มันเล้าใจ
ดูอย่างเดียวอย่ามายุ่งกับละครผมสิครับนั่งลง
ไอ้นี่ห่วง
นี่พระเอกมาแล้วนู่น
เอ๋ย
สวัสดีครับ
สวัสดีนู
ผมชื่อมาครับ
ว่าพระเอก
ถ้าเกิดจะออกเสียงให้ถูกจริงๆเนี่ยต้องออกเสียงว่ามาร์ค
มอกแมกมอกก็เรียกยากไปนู่น
และลุงชื่ออะไรครับ
บุญส่ง
ลุงลุงเป็นลูกครึ่งเหรอครับ
ลุงอะลุงเป็นลูกครึ่งสุพรรณ
อะไรติดคอ
ไม่มีอะไรลูกลุงล้อเองเละ
เอ่อผมชื่อมากครับ
เอ้ย
มีพี่สิบหกคน
โอ้โห
บ้านอยู่พระโขนง
แน่
เป็นทหารมาสองปีแล้วตอนนี้ปลดประจำการจะกลับบ้านไปหาพี่ที่พระโขนงลาครับ
โชคดีเอาแล้วไอ้นี่ไม่รู้กลับไปจะโดนพี่ลอกตายเลยพวกเรา
ผ่านไปครับจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนู
อะไรครับ
ใจเย็นๆลูก
ทำไม
หมายถึงว่าจบฉากนี้พบกับฉากต่อไป
ไม่หมายถึงว่าเรื่องจบแล้วครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะฉายเรื่องต่อไปแล้วครับ
เอ็งปัญญาอ่อนแล้วแล้วไม่นาคไปไหนไม่นาคออกมายืนอุ้มลูกและเอามือมันล้วงมะนาวตกมาหวานอย่างนี้นะ
อะไรอะไรเขาลงเยอะไปแล้วครับไม่มีมโนมนาคหรอกเรื่องมันจบแล้ว
ว่าจะจบได้ยังไงอะ
ดูเรื่องอะไรครับ
พี่มากพระโขนง
พระเอกชื่ออะไร
มาก
มีพี่กี่คน
สิบหกคน
มันจะไปไหน
พระโขนง
รวมกัน
พี่มากพระโขนง
ก็จบยังไงเนี่ยนั่งนะครับ
มันจบง่ายจังวะ
ชมเรื่องต่อไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เรื่องนี้ยังไม่ชี้เรื่องสองมาอีกแล้วเลย
โอ้ยชมเรื่องที่สองเลยดีกว่าครับในเรื่องคู่กรรม
โอ้โหนัดเดชน์นัดเดชน์
โอ้โกโบริมาครับตอนนี้ เทเชียว โอ้ พระเอกหนุ่มจากเกาหลี ครับมาเทมา
แม่ รูปร่างเขาท่าไปพวกเรา เป็นพระเอกเหรอ
ถั่วต้ม
แม่ พระเอกบ้าอะไรคิ้วหน้าไปทางรถไฟขนาดนี้ ชื่ออะไร
โกโบเลีย
สำเนียงแปลกๆบ้านอยู่ไหน
เยาวราช
เฮ้ย โกโบริป้าอยู่เยาวราช
แม่ขายเกาลักอยู่นั่นไง เฮ้ยหัวมัวแต่ชวนคุย
ทำไม
ได้เวลาต้องไปแล้ว
โอ้โหไปสร้างทางรถไฟ
ซื้อกับข้าว
ฮะ ซื้อกับข้าวให้ใคร
อีแป๋วมันอยากกินชาอมเย็นนี้
โอ้โห ไอ้หนูอีแป้วเป็นใครอะลูก
อ้าวเมียโกโบริครับ
เมียโกโบริ
ครับ
อังสุมาลินอ้อชื่อเล่นเขาชื่ออีแป้ว เอาเล่นไปลุกเล่นไปสนุกเว้ย
ไหนมาซะตองเย็งเลยร้านก็ปิดแล้วจะซื้อที่ไหนแล้วเนี่ย
และในขณะเดียวกันนั้นเองสิ่งที่คนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เอาเลย
และแล้ว
แล้วก็
และแล้วก็มีเสียงหนึ่ง
แล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้
วอร์มแล้วระเบิดอย่างแน่นอน
ลาลาลา
โอ้
แม่ค้ามายังไงไอ้หนูลงไป
แม่ค้าค่ะแม่ค้าแม่ค้าค่ะ
รองเท้านะครับ
แม่ค้าสามโลสิบ
สรุปจะขายแม่ค้าหรือขายอะไรเนี่ย
ขายของค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรมาขายบ้าง
โอ้มีเยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโย
งั้นดีเลยเอาชัยโยกับหัวหิ้วมาอย่างละถุง
ไม่มีชัยโยยี่ว่ะ
เอาแล้วจะร้องทำไมอ่ะ
อยากร้องอ่ะเพราะคิวสวย
โอ้ยแล้วมีอะไรมาขาย
มีผักค่ะ
มีอะไรบ้าง
ชะอำ
ฮะชะอม
อ่านั่นแหละชะอม
เอามาหนึ่งกำ
เอาไป
เออ
ไปแล้ว
ไฮยศ
เอาแล้วมันต้องรู้แน่ๆเลยว่าไอ้นี่เป็นคนขโมยน้ำมัน
รองเท้าสวยมาก
ตาถึง
อะไรก็รองเท้าอะนะ
ขอซื้อต่อได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่ได้เราขายแต่ผักไม่ขายรองเท้า
เฮ้ยอีแป๋วมันอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อยากได้เหรอ
ง่า
คู่ละสองร้อยนะ
คู่ละสองร้อยอ่ะเอามาข้างหนึ่ง
เอามาทำไมข้างเดียวอ่ะ
ใส่ให้มันพังไปข้างๆไป
ขายเป็นคู่ไม่ขายละ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเอาคู่ก็คู่มา
เรื่องมากจังเลยเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย ได้แล้วรองเท้าหนึ่งคู่สะอมอีกหนึ่งกำ ไปแล้วเดี๋ยวอีแป๋วมังรอนาน
ได้
บายบาย
เฮ้ยโชคดีโน่โชคดี
ผ่านไปครับจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม
เฮ้ย เอาอีกแล้วมันจะจบได้ไงไอ้หนูเครื่องบินลุงนะลูกเครื่องบินบินมาทิ้งระเบิดที่สถานีบางกอกน้อยปังปังปัง
อะไรของลุงเครื่องบินเครื่องบินที่ไหนจบแล้วครับ
มันจะจบได้ยังไง
เมื่อกี้พระเอกซื้ออะไร
ชะอม
ซื้อเท่าไหร่
หนึ่งกำ
แล้วซื้ออะไรอีก
รองเท้าหนึ่งคู่
รวมกัน
กำคู่
ฮะ ลุงจะฉีกสิครับ
มาฉีกยังไงแล้วมันซื้อของชะอมก่อนลุงเห็นนะ
อย่าลันเรื่องสิครับลุงคู่กันนั่งดูชมเรื่องต่อไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวที่
อะไรอะ
ไอ้ซ่องเรื่องยังไม่เคลียร์เรื่องซ่ามาเยอะเลย
โอ้ชมเรื่องนี้ดีกว่าครับโศกเศร้าคาวน้ำตากับภาพยนตร์เรื่อง
ก็มันจริงๆ
แก้วลืมหลัง พบกับสาวน้อยผู้อาภัพรักนะครับ เธอถูกแฟนทิ้งแก้วลืมหลัง
แก้มแดง
เธอรอฉัน รอฟังคำนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมัน
น่าจะรอนานนะครับแบบนี้
กันไม่ยอมพูดจาฉันแค่คิดยังไม่ถึงเวลา ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
มันว่าฉันรักเธอ
เออ
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วแฮะ
ได้ยินแล้ว
มันร้องแล้ว โอ้โหแม่คุณตะบี้ตะบันร้องเข้าไปได้ มาทำเป็นร้องฮะ หนู ชื่อแก้วใช่ไหม
น้ารู้ได้ไง
ไอเห็นเขาประกาศอยู่ โอ้โห มีลังมาด้วย ไอ้หนูเล่นเรื่องอะไรนะลูก
แก้วลืมลัง
โอ้โหเอาละสนุกยาวคืนนี้ยาว เล่นไปเลยลูกเล่นไปเล
ชีวิตแก้วอาภัพ
ชีวิตเศร้ามากนะตอนนี้
แก้วเป็นเด็กโตโจว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตจว
ต่างจังหวัด
อ๋อ ต่างจังหวัด
แก้วต้องขึ้นรถบขสมาลงที่ตลมช
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรบขสตลมช
บริษัทขนส่งมาลงที่ตลาดหมอชิด
อ๋อ
แล้วแก้วก็ต้องไปพักที่รอรอ
โรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
อ้าว หนู ไม่ไปนอนโรงแรมแล้วลูก
แก้วไม่มีเงิน
โอ้โห น่าสงสาร
แฟนแก้วเขาทิ้งแก้วไป แก้วจะอยู่ยังไง แก้วต้องไปตามหาเขา
ชีวิตเปลี่ยน
ลาละ
เดี๋ยว แก้วจะไปไหน
ไปหาแฟน
โอ้โห เอาลังไปด้วย เฮ้ย อีหนูวันนี้ยาวลูกยาว
แก้วจะทำยังไง แก้วไปไหนไม่ได้ ก็ใช่สิ แก้วก็แค่ดอกไม้ดอกหนึ่ง พอเขาได้แก้วเขาก็เขี่ยแก้วทิ้งไป
รออีกแล้ว เออ
ไม่ต้องรีบไอ้หนูอยู่กันอีกนาน
แก้วจะทำยังไง
ตกใจ
แล้วเขาก็กลับมา แก้วไปไหนต่อไม่ได้
เฮ้ยจะไปได้ยังไงอยู่เป็นเพื่อนลุงก่อน
ถ้าจะทำแบบนี้ แก้วขอจบกันที แก้วจะไม่สน
อีหนู เอ็งจะไปไหนก็ได้แต่เอ็งต้องเอาลังไปด้วย ถือไว้ลูกเอ้ย เอาละเอาละ
ลุงครับผมว่าไอ้เรื่องนี้มันเศร้าเกินไปมาดูเรื่องใหม่ดีกว่าครับโหดเร็วดี
เฮ้ยไม่ดูไม่ดู
ภาพยนตร์จีนครับยิงกันทั้งเรื่อง
เฮ้ยไม่เอาลุงไม่ชอบลุงชอบเรื่องแก้วลืมลังลุงอยากร้องไห้ให้น้ำตาไหลเป็นไส้เลือด
โอ้โหโหดเร็วดีดีกว่าครับดูโหดเร็วดี
เอ็ง เอ็งจะใช่ก็ใช่ไปแต่ลุงไม่ดู
ไม่ดูงั้นผมฉายเลยนะครับ
เชิญ
มาพบกับภาพยนตร์จีนในเรื่องโหดเร็วดีณนครเซี่ยงไฮ้
โอ้
ภัตตาคารหรูแห่งหนึ่ง
นักเลง โอ้
มาพบกับแก๊งของอาเฉินซึ่งตามล่าศัตรูตัวสกาก็คืออาฉี
เฮ้ยอาเจง
ว่าไงอาส่ง
เจ้านายสั่งมาว่าไงอ่ะรู้ชา
รู้เลยอ่ะ
เดี๋ยว จะไปไหนแล้วลูกนั่งลงก่อนแม่เอาอีกแล้วชี้ลืมจริงๆของของเราถือไว้ อย่ากอดไปเลยลูกกอดไว้แน่นๆเออ
ที่เจอไอ้ฉี่เมื่อไหร่อ่ะจัดการเลยจ้า
หัวต้อม
แล้วมันอยู่ไหน
มันอยู่นี่แล้วไง
ไร
ในเมื่อเขาเจอศัตรูตัวฉกาจเขาเขาจึงใจกล้าการชี้ทันทีโอ้ยดูเลย
เฮ้ยเฮ้ยลืมลืมล้างล้างล้างเอาล้างการ แก้วลืมลัง
ตามเลยครับกับภาพยนตร์เรื่องโหดเร็วดี
เฮ้ยไอ้หนู
ฮะอะไรอะ
โอ้โหถึงกระแซบเดี๋ยวก่อน
อะไรฮะ
นั่งจบแล้วเหรอ
เอาจบแล้วครับโหดเร็วดี
อ๋ออย่าช้าเลยไอ้หนูเอาไปห้าร้อย
เอาทำไมอะ
ใช่ไหมอีกรอบ
โอ้ยลุงเราไปดูแล้วฮะแก้วลืมลัง
ไม่ต้องดูแก้วนี่ลืมลังไว้นี่แล้ว เอาเรื่องนี้เลย
โหดเร็วดีโอ้แต่ถ้าฉายใหม่ต้องภาคสองนะครับ
ฮะ ภาคซ่องไม่เป็นไรข้อนักแสดงชุดเก่าทั้งหมด
นะ
โดยเฉพาะไอ้ตัวสุดท้าย
ยังไงฮะ
ที่มันออกมาซัดลังลุงเสียงดังปักไอ้เนี่ยออกมาคนแรกเลย
อ๋อได้ครับชมภาพยนตร์ในเรื่องโหดเร็วดีภาคสองณเกาะฮ่องกง และแล้วแก๊งของเฉินก็กลับไปอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยอาต้อง
ว่าไงติง
ไอ้ฉีมันไม่เข็ดว่ะต้องทำยังไงต่อรู้จ้า
รู้เลยอ่ะ
มันอยู่นี่แล้วนะ
ในเมื่อเขาเจอศัตรูเขาเขาจึงแจ้งการกับอาชีทันที
ว้าวว้าวว้าวอ่ะเจ๊งเหรอเจ๊งเหรอเจ๊งเหรอ
อีแก้วมาอีกแล้วอีแก้วแก้วลืมลังมาอีกแล้ว
แก้วลืม
เออ
ภาพยนตร์เรื่องโหดปิดบัญชี เป็นไง รู้ดีนะ รู้เสีย
รู้เลย
โอ้ย แม่ย่องย่องจะไปไหน แม่
แก้วมาเอารัง
เอาไปไหน
หนูต้องนอนในรัง
ฮะ
นอนในลัง
คนที่ไหนนอนในหลัก
อ่าขอดูใหม่ทั้งหมดอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาลืมดู
จบแล้วครับมาสเตอร์
อ่ะโอเคหยวน
สำหรับหกห้าเธียเตอร์ในค่ำคืนนี้นะครับขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ครับ
อ้าวปรบมือ